วัสดีครับ สวัสดีลุงป้านะอาและพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมนะครับ เสือป่า Channel ครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะกลับมาหาท่านฤาษีนะครับ พาน้องบอยเนี่ยมาดูนะ มารักษาตัวนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไปเหยียบโดนหุ่นพยนต์นะ แล้วก็น้องเนี่ยก็ขาดสตินะ ช่วงนี้เลยไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ เห็นอ่าแม่เขาเล่าให้ผมฟังนะ ตอนอยู่บ้านเนี่ยก็มีแบบอ่า ฝันแล้วก็เดินอาออกจากบ้านตอนกลางคืนอย่างนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นอะไรนะ ก็เลยอยากให้ท่านอาจารย์เนี่ยดูให้หน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางไปแล้วนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางลงไปนะ ให้น้ำมนต์เนี่ยจับตัวน้องไว้นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ย น้องก็คุยรู้เรื่องนะ แต่บางทีนะน้องก็เหมือนจะแบบสติหลุดอะพูดจาไม่รู้เรื่องวกวนบ้างอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ได้เตรียมน้ำแล้วก็ขนมเนี่ย มาถวายให้อ่าท่านอาจารย์ของน้องต้นมันด้วยนะ
โอ้
พ่ออัว
เออเจียกูละมาจ้ะ
พ่อละอ๋ออาจารย์อยู่นะ อาจารย์จะนั่งกรรมฐานอยู่นะบ่เพียงรีเลยอังเขาพี่ใครได้เชื่อเขามาเช่นนั่งโอ้ทางนั้นแหละ
นี่นี่นัง น้องดู
เออให้นั่งอยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวคุยกับอาจารย์ก่อนนะว่าอาจารย์จะรักษาให้เปล่า หรือว่าอาจารย์จะนั่งสมาธิอยู่เปล่านั่นรีใครเนี่ยวะน้ำมันต์รีนางใครเนี่ยเชื่อจัง
เจียเอาไม่เอา
เพียงเพียงอะไรเขาเพียงรีเนี่ยเขา
เจียกู เจีย เจียเจีย
เหมือนอาจารย์เนี่ยจะรู้เลยนะว่า น้องเนี่ยเป็นอะไรนะดูดิ พอมาถึงก็สติหลุดแล้วนะ มองซ้ายมองขวา เสียงอะไรไม่รู้นะพี่ๆนะลีนางลีโกอะไร
เจียเจียกู
มาเชียอยู่เลยเบอร์นั่นแหละ
เจียบ้านนั่นแหละที่
โหลโหลเชียอยู่เลย
ฉันนั่นนะอลียายเบอร์ฉันนั่นแหละที่
เขาบอกว่าอะไร
เดี๋ยวเชื่ออ่ะมาอลียายเบอร์เอ็นั่นนะ
เหมือนเขาจะรู้นะ ผมเนี่ยเคยพาน้องไปวัดล้างที่หนึ่งนะ แล้วน้องเนี่ยก็ไปเจออะไรแปลกๆเข้านะ แล้วก็ร้องไห้นะ ผมไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเจออะไรมานะครับ ผมเนี่ยไม่เจอเหมือนน้องนะ แล้วก็น้องเนี่ยคราวนั้นนะไปเยี่ยมหุ่นพยนต์แล้วก็ของเนี่ยเข้าตัวนะ น้องก็เหมือนจะแบบอ๋อชักแล้วก็สติหลุดไปเลยนะตอนนั้นนะ ตอนนี้ท่านอาจารย์กำลังลงคาถาอะไรสักอย่างให้น้องนะ เดี๋ยวดูวิธีกรรมนะน้ำมนต์ออกมา ให้ อาจารย์จัดการเลย ให้อาจารย์เนี่ยสวด ดูของในตัวให้น้องนะ อาจารย์ทำพิธีอะไรสักอย่างนะน้ำมนต์กำมันนี่ยาอยู่ตรงนั้น ที่สูง เฮ้ยเหมือนน้องได้อะไรมานะ น้อง ยังไม่หายเลยนะ คัว เฮ้ยเบอร์นั่นแหละ
หืม จะแค่เพียงนั่นแหละ
เชี่ยเพ่งนั่นแหละ อาจารย์ให้ อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะ
ตะกรุด
ตะกรุดนะครับ แล้วก็มันเป็นแบบ
ยัน
ยัน แล้วก็โลหะหลอมนะ อาจารย์น่าจะหลอมมาแล้วไม่รู้ว่าอาจารย์หามาจากไหนนะ
เหล็กไหล
นี่นะ เหล็กไหลหรือเปล่า เหล็กไหลภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าอะไรนะควะ อาเซโกไปซิว่าอะไรเนื้อเนื้อโอนะ น้องยังไม่รู้จักเหล็กไหลนะ น้ำมนต์ เอามาเชื่ออยู่นะชิลินบัไทยไกลเลยนะยันนะเลย เดี๋ยวให้อาจารย์ดูให้น้องน้ำมนต์ด้วยนะ เพราะว่าน้องเนี่ยบางทีก็ เดินป่าอะไรอย่างนี้นะต้อง ให้อาจารย์เนี่ยท่องคาถาให้นะ น้ำมนต์นะ อาจารย์ให้อะไรน้องปะ เหมือนเป็นน้ำอะไรสักอย่างน่าจะเป็นน้ำมนต์จากที่อาจารย์เนี่ย ทำมานะ อาจารย์ให้น้องนะให้น้ำมนต์ขวดหนึ่งนะครับ โอ้ดีมากๆเลยนะ
ไทโอ
เทโอนะ นี่น้ำมนต์ก็ได้ อ่าน้ำมนต์มาขวดหนึ่งนะนี่ น้อง น้องยังไม่หายเลยอาการของน้องน่ะ
เปียวไทโออ่ะจ๊ะ
เออเพียงโอเทโอ โอจังเท่นะขว ให้น้องกินน้ำมนต์นะ เพลมิเซ่จีขวเพลมิเซ่ล้างหน้าด้วยนะ ดูน้องได้ตะกุนมาน้องถือไว้ น้องอาการยังไม่ดีขึ้นเลยนะ ดูดิ กูว่าอะไร ก็เนี่ยดิ
Yeah.
ดิ เรียกน้องน้ำมนต์เข้าไปนะ
อาม่าไทยไม่กูมากี่ทอง
ฉันเอาแค่พ้องละเออ
อาม่าไทยไม่กี่ทอง
อาจารย์บอกว่าให้น้องเนี่ยกลับไปนอนพักที่บ้านนะเพราะว่าถ้าตื่นขึ้นมาเนี่ยอาจจะดีขึ้นนะอาจารย์บอกแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตะกรุดเนี่ยอาจารย์เนี่ยให้เก็บไว้นะ ให้น้องเนี่ยเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ ไม่ใช่ของผมนะเขาให้น้องนะครับ น่าจะเป็นอาจารย์เนี่ยทำเองนะหรือว่าเป็นอ่ารุ่นอาจารย์อีกรุ่นหนึ่งให้ท่านไว้หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน เราเดินทางกลับกันดีกว่า ไทยแล้วเนี่ยควะไป ไทยลองก็เพลเรื่องเพลแล้วเลย เบอร์เบอร์เบอร์อาจารย์เบอร์อาจารย์เขา อย่านังเบอร์เลย เบาๆน้องเนี่ยสติ เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหลังจากคราวนั้นนะ พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะจากที่น้องล้ม หรือว่าโดนของหรือเปล่านะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผมก็ไม่รู้เช่นกันนะแต่น้องก็ยังพอพูดจารู้เรื่องนะ บางทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนอาการคล้ายๆน้องต้นมันเคยเป็นนะ ก็ยูชียูชี ให้น้ำมนต์เนี่ย จับไว้นะแต่น้องล้มนะ เดี๋ยวพี่ๆผมก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม มีอาจารย์เป่าให้น้องนะอาการน่าจะดีขึ้นนะ
อืม
น่าจะเป็นผีป่าอะไรเล่นงานนะ ผมว่าเฮ้ย บนนั่นเลยขวาโชโช ขวาโช โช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 เร็วโชโชโช ขวาขวาขวา ขวา ก็ไปหาอาจารย์ดูอีกรอบนึง
กี่ทอง
แล้ว กลับไปหาอาจารย์ดูอีกครั้งนะ ขวากันลง ไปเลยไปเลย โฮ้ โฮ้
เชีย
เพราะฉะนั้นที่มันเขา มาไทยเราจะเพื่อ อยู่ได้ อยู่ได้อยู่ได้ อยู่ดิอยู่ดิ เดินเลยที่แหละ
เยอะจ้ะ
น้ำมนต์เอา เอาน้ำมนต์ไปให้น้องดิ ไปเร็ว น้องเป็นอะไรไม่รู้นะ พ่ออยู่ได้พ่อ พ่ออยู่ได้ คนที่น้องน้องอยู่ดิ ไปดาดาเจ้านะ ไปดาดาของนะเออ ไปดาดาไปดาดา ให้อาจารย์ดูให้อยู่นะ
เดี๋ยวมาจ้ะ
เยี่ยวอ่ะ โอ้มันน้องจะดีขึ้นแล้วนะ ขวะนเบิ้ลนั่นแหละมันคนน่ะ ฮะ
ชีอามาเออไทย เบอร์ละเออใหญ่เบอร์น่ะ
โอ้อาจารย์บอกให้กลับไปขอขมาลาโทษที่เอ่อน้องเนี่ยเคยไปเหยียบอะไรมานะให้กลับไปที่นั่นแล้วก็ขอ จุดธูปแล้วก็ไหว้นะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะยูชี้ไทยไทยไทยแล้วไทย
พลา
พ่อไทยละ ไทยกันไปเร็ว กลับทางนี้ดีกว่าทางนี้มันไวกว่าอีกทางนี้แม่งไปไกลเลยอะ ไปทางนี้ดีกว่าไปน้ำมัน ขี่พี่พี่ตอนนี้ต้องดูน้องอยู่ใกล้ๆเลยนะ จะไม่ให้ห่างไปไหนเลยนะเมื่อกี้น้องล้มเนี่ยดีนะ น้ำมนต์เนี่ยจับไว้ทันนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเนี่ยหัวจะโดนฟาดหินหรือเปล่านะ เพราะว่าทางนี้มีแต่หินทั้งนั้นเลยนะ ใช่ใช่ใช่ โอเคพี่พี่ผมก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะ ยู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 เฮีย ตอนนี้ต้องดูน้องอยู่ใกล้ๆเลยนะไม่ให้ห่างออกจากตัวเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องเป็นแบบเมื่อกี้อีกนะ อาการรอบนี้นั้นหนักกว่าครั้งที่แล้วนะครับ รอบนี้นะแต่ยังดีนะที่มีอาจารย์นะช่วยทันนะเมื่อกี้นะ อ่าแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลหน้านี้นะ ผมเนี่ยผมว่านั้นน่าจะเกิดจากแบบ แถวนี้เนี่ยมันเป็นป่าด้วยแล้วก็จิตน้องก็ไม่แข็งนะ ก็เลยโดน เจ้าป่าเจ้าเขาเล่นงานหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วไปน้ำมันเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า ทำไมไทยท้องก็เพลือวะน้ำมันนะ เพลได้เพลได้แทงก็เพลือนะก็เพลือนะแทงเชือก ต้องถ่ายเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าน้องเป็นอะไรเนี่ยจะได้เป็นหลักฐานด้วยนะว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำลูกอะไรไม่ได้ทำลูกเขานะลูกเขาเนี่ย เกิดอาการผีเข้านะอันนี้ผมขออนุญาตแม่เขามาแล้วนะครับแม่เขาอนุญาตให้พาลูกเขามานะ ไทยลองก็เพลิดเลยเด้อ ไทยไทยลองก็เพลิด แตงยี่อ่ะ เดินดีๆนะ น้ำมนต์จับน้องมาด้วย ไป ขึ้นทางนี้ดีกว่าไวกว่าไป โอเคนะพี่ๆจะถึงทางออกกันแล้วนะครับ ขึ้นเขาตรงนี้ก็น่าจะถึง ทางออกกันแล้วนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาไกลกันแล้วนะครับ เหนื่อยกันมากๆเลยพี่ๆเดินขึ้นเขาแล้วก็เดินลงเขาไกลมากๆเลยนะกว่าจะถึงนะ โอเคตอนนี้ก็ถึงที่แล้วนะพี่ๆนะ โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ เดินออกมาถึงทางออกแล้วนะเหนื่อยกันมากๆเลยนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะพาน้องเนี่ยกลับไปส่งนะครับให้น้องเนี่ยกลับไปนอนพักนะเพราะว่าน้องเนี่ย อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมไปเดินล้มมาเหยียบอะไรไม่รู้นะครับ มือเป็นแผลเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าน้องอาการดีขึ้นหรือยังไงเนี่ยผมก็จะอัปเดตให้พี่ๆได้รู้นะ ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ